สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมช่องนราอาร์ตหรือว่าผู้ที่สนใจในงานศิลปะการวาดภาพสีน้ำมันครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับสำหรับการวาดภาพเป็นภาพสีน้ำมันนะครับ ก็ขนาด 50 คูณ 70 เซนติเมตรนะครับก็เป็นขนาดที่ รูปภาพก็มีความยาวนะครับเพราะว่าตามสัดส่วนของ ตัวคนนะครับก็คือเขียนให้ ยาวลงมานะครับ จนถึงเข่านะครับเป็นท่านั่งนะครับเป็นคุณผู้หญิงที่นั่งบนเก้าอี้นะครับเก้าอี้สีม่วงนะครับแล้วก็ background ของต้นฉบับนี่ก็ มืดนะครับมืดทึบ ส่วนสีก็มีความซีดจางภาพก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเป็นภาพของน้องสาวนะครับน้องสาวของผู้หญิงคนนี้ครับที่เอามาให้วาดนะครับ ก็ พี่สาวคนนี้ก็คือ ท่านตอนนี้ท่านอยู่ต่างประเทศนะครับ ไปได้สามีอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ ตอนที่แต่งงานก็อายุยังน้อยนะครับภาพนี้ก็คือตอนอายุประมาณ30นะครับ30ช่วงที่ถ่ายภาพนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็อายุ ท่านผู้หญิงคนนี้ก็ร่วม80แล้วครับที่น้องสาว ของท่านได้บอกกับผมบอกเล่ากับผมนะครับเนี่ยครับ ก็ใส่ชุดนะครับใส่ชุดเป็นชุดคลุมลงมานะครับเป็นเสื้อ เป็นชุดบางๆนะครับแล้วก็แขนเสื้อก็บานตามยุคนั้นนะครับใส่แล้วก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะครับยุคสมัยก่อนนะครับแล้วก็สังเกตว่าใส่นาฬิกาข้อมือเนี่ยเลยข้อมือขึ้นไปนะครับอาจจะเป็นแฟชั่นนะครับ สมัยนั้นก็ได้นะครับที่ใส่แล้วมันดูเก๋ดูน่ารักนะครับเนี่ยครับ อันดับแรกก็คือผมเตรียมผ้าใบนะครับเตรียมผ้าใบเป็นผ้าใบเปล่าๆนะครับแล้วก็ รองพื้นนะครับด้วยน้ำมันลินสีดแล้วก็สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลกับสีขาวผสมกันนะครับแล้วก็ผสมน้ำมันลินสีดให้ชุ่มๆแล้วก็ลงนะครับเป็นพื้นออกสีออกครีมๆอ่อนๆเนี่ยครับ ก็ปล่อยให้แห้ง1วันนะครับแล้วผมก็มาร่างด้วยดินสอยิงเครื่องโปรเจคเตอร์ลิงก์ไปจากมือถือครับยิงไปที่เฟรมผ้าใบแล้วก็ร่างด้วยดินสอแล้วก็มาร่างสีน้ำตาลเนี่ยครับ ควบคุมสัดส่วนต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาลงสีเลยนะครับการลงสีของผมนี่ก็คือลงจากความเข้มเลยครับ ผมก็จะไปเอาสีเนี่ยสีดำนะครับผสม น้ำตาลนะครับผสมน้ำเงินแล้วก็ไปลงที่บริเวณลูกตาคิ้วนะครับแล้วก็ข้างแก้มข้างผมที่มีความเข้มนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ค่อยไล่ไล่น้ำหนักเพิ่มเข้ามา แล้วก็ผสมสีให้มันเป็นสีออกสีเนื้อนะครับ คือรูปภาพนี้น้ำหนักแสงเงาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือแสงกับเงาก็ไม่ค่อยชัดเจนมาก ภาพค่อนข้างจะเบลอนะครับ แสงกับเงาก็เกือบจะเท่ากันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะยากนะครับสำหรับ รูปภาพที่จะเขียนภาพนี้ให้ออกมาดีนะครับ แล้วก็ดูน้ำหนักที่ เข้มแล้วก็จังหวะน้ำหนักที่ดีก็ทำได้ยาก เพราะฉะนั้นการเขียนภาพนี้ก็ค่อนข้างจะใช้ทักษะนะครับ หรือว่าความชำนาญพอสมควรในการที่จะเขียนรูปภาพนะครับ คือเขียนรูปภาพนี้ให้ออกมาดูดีได้ครับ ก็คือ drawing นี่แหละครับ คือสิ่งสำคัญที่สุดประสบการณ์ต่างๆที่สั่งสมมานะครับ ก็คือทำงานเยอะๆแล้วก็สามารถที่จะ รู้นะครับ จะทำให้ภาพออกมา จะเขียนยังไงให้รูปภาพออกมาดูดีได้ครับ ก็ อาศัยประสบการณ์อยู่พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ก็เขียน copy นะครับลอกรูปไปก่อนนะครับให้มันเหมือนรูปที่สุดนะครับ ก็คือเขียนรูปออกมายังไงก็พยายามเขียนให้ได้อารมณ์ความรู้สึกตามรูปภาพนะครับ ส่วนสีสันภาพนี้ต้นฉบับนะครับ ต้นฉบับมันค่อนข้างจะซีดนะครับ สีก็ไม่ได้เป็นสีเนื้อครับ ไม่ได้เป็นสีธรรมชาติ แต่เวลาเราเขียนน่ะ เราก็ต้องพยายามใส่สีที่มีความเป็นเลือดเป็นเนื้อเข้าไป อย่างเช่น ตรงแก้มนะครับ ก็พยายามใส่สีชมพูเข้าไปนะครับ ใส่สีชมพูแล้วก็ จะมีสีพวก สี ส้มๆนะครับ กว่ารูปภาพก็คือใช้พวก โทนสีที่มีความเป็นสีส้มสีแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผสมเข้าไปให้เยอะหน่อยนะครับ กว่าต้นฉบับ จะได้รูปภาพออกมาที่มีความเป็นเลือดเป็นเนื้อนะครับ สมจริงสมจังขึ้นมาได้นะครับ สังเกตว่ารูปภาพ ก็จะออกคล้ำๆนะครับ สีจะออกคล้ำๆนะครับ แต่เวลาเขียนเป็นภาพเขียนขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องใส่ให้มีความสดใสขึ้นมาแล้วก็มีความสว่างนะครับ สังเกตตรงข้อมือนะครับ ก็คือต้นฉบับก็มือสองข้างก็จะไม่ได้กุมมือครับ เป็นมือที่นิ้วการวางนิ้วต่างๆ ท่านก็ไม่ก็คือนิ้วมันงอนะครับ มันงอแล้วก็ไม่ได้วางด้วยท่าที่สวยงามนะครับ ก็ผมก็มาจัดใหม่นะครับ จัดใหม่ให้ดู นิ้วนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีแล้วก็การ กุมไม้กุมมือให้ดูดีกว่าในรูปถ่ายนะครับ ก็เป็นการจัดวางใหม่นะครับ การจัดวางใหม่ ก็พยายามทำให้ออกมาดูนะครับ ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูดีที่สุดนะครับสำหรับการวางไม้วางมือนะครับ ก็หลังจากนั้น พอลงใบหน้าลงแขนที่เป็นสีเนื้อเต็มนะครับผมยังไม่ได้ลงนะครับ ผมก็จะมาลง background นะครับโทนสี background นะครับ ก็จะวางสี background ที่มีความเข้มนะครับ ก็คือให้เข้มเหมือนจะมืดนะครับมืดทึบแต่ว่าจะมีสี ไม่ได้เข้มแล้วก็เป็นสีดำไปเลยนะครับก็จะมีสีแทรกบรรยากาศนะครับโดยจะใช้โทนสีที่เป็นโทนสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ น้ำเงิน ดำน้ำเงินแล้วก็จะมีสีน้ำตาลสีเขียวแทรกอยู่ในนั้นนะครับก็เป็นสีบรรยากาศนะครับมืดแต่ว่าดูมีบรรยากาศนะครับ เพราะว่าต้นฉบับสังเกตว่าต้นฉบับก็จะเป็น มืดทึบนะครับ เพราะถ้าเราสีมืดอย่างนี้ถ้าเราไปใช้สีสว่างก็อาจจะรูปภาพก็อาจจะออกมาไม่เด่นนะครับไม่เด่นแล้วก็ มันก็จะไม่ค่อยเหมือนในต้นฉบับเพราะฉะนั้น ต้นฉบับนะครับมามืดทึบ ผมก็พยายามใช้สีที่มันมืดทึบตาม ต้นฉบับแต่ว่าจะมีสีบรรยากาศที่มีความ สีที่มีความฉ่ำเข้าไปนะครับใน background ก็จะทำให้ผลักรูปภาพออกมาให้มีความโดดเด่นออกมานะครับ เพราะว่าน้องสาวนะครับคนที่มาจ้างวาดก็ ท่านให้ใส่โทนสีที่มันเป็นสีทึบๆอย่างเงี้ยครับใกล้เคียงกับ background นะครับ ก็ผมก็ทำตามนะครับที่ท่านบอกก็คือใส่สีมืดทึบเข้าไปนะครับรูปภาพจะได้เด่นขึ้นมา หลังจากนั้นพอวางสี background นะครับ สีมาดนะครับก็เกลี่ยนะครับเกลี่ยให้เข้ากันนะครับ สังเกตว่า background นี่ผมจะไม่ไปวนมากนะครับผมจะลงทีเดียวจบไปเลยนะครับ ก็คือเขียนรูปอย่าให้วนมากนะครับก็คือเป็น step step ไปนะครับ ก็คือเทคนิค อย่างนี้ก็คือการเขียนที่ไม่วนนะครับไม่วน การเขียนภาพของผมก็คือจะไม่วน ก็คือ background แทบจะลงเที่ยวเดียวไปเลยเพราะว่า ผมก็ลองพื้นมาแล้วครับสีมันก็เลยดูแน่นนะครับการรองพื้นของผมก็คือสีครีมๆนะครับ รองพื้น ผ้าใบนะครับอาศัยการรองพื้นผ้าใบอีกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับพอลง background แค่ชั้นเดียวสีมันก็จะแน่นขึ้นมาได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปวนหลายเที่ยวเพราะว่าวนหลายเที่ยวมันก็ยิ่งจะช้านะครับเพราะฉะนั้น background นี่ผมจะลงเที่ยวเดียวไปเลยนะครับแล้วก็มาลงตรงเก้าอี้ที่นั่งเลย เก้าอี้ที่นั่งนี่ก็จะเป็นสีม่วงนะครับมองแทบไม่เห็นหรอกครับมองไม่เห็นว่ารูปทรงเป็นประมาณไหนแต่ก็ กะเกณฑ์เอานะครับว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนเสื้อที่กำลังลงนี่ก็จะเป็นสีเขียวต้นฉบับก็สีมันซีดนะครับ รูปภาพจริงๆนะครับรูปภาพจริงๆก็สีก็จะมีความสดใสนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเป็นภาพเขียนออกมาก็สีสันที่ใส่เข้าไปก็ให้ดูสดใสขึ้นมาโดยเฉพาะสีเสื้อที่เป็นสีเขียวเนี่ยครับ ก็สีเขียวที่ผมใช้ก็จะเป็นสีเขียวของสีเขียววิริเดียนนะครับสำหรับเสื้อเนี่ย สีเขียววิริเดียนก็คือสีเขียวที่เป็นสีเขียว สีเขียวน้ำทะเลครับสีเขียวเหมือนน้ำทะเลครับเขียววิริเดียนนะครับผมจะเอาสีน้ำตาลของ burnt sienna เข้าไปเบรกนะครับเบรกให้มันออก ไม่สดมากนะครับมันจะออกอมเขียวเขียวน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยครับเป็นเขียวขี้ม้านะครับก็ใช้สีน้ำตาล burnt sienna เนี่ยครับไปผสมนะครับก็จะได้สีเขียวที่ไม่โดด แล้วก็จะไม่สดเกินไปนะครับก็จะใช้สีเงิน ส่วนที่เป็นเงาก็ใช้สีน้ำเงินอุลตรามารีนเนี่ยครับเข้าไปใส่ตรงขอบที่เป็นเงาของเสื้อเนี่ยครับเนี่ยครับก็จะค่อยๆไล่ลงมานะครับ สังเกตว่าสีเสื้อกับ สีของ เก้าอี้นะครับที่นั่ง พอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็จะดูมีความหวานขึ้นทันทีเลยครับสังเกตว่าสีม่วงนะครับสีม่วงพออยู่กับสีเขียวเนี่ย ก็จะทำให้รูปภาพดูมีความน่าสนใจนะครับสีก็จะทำให้สีโดดเด่นขึ้นมานะครับ มันเป็นความบังเอิญหรือว่าความตั้งใจก็ไม่รู้ที่ท่านไปนั่งนะครับ ตรงใส่เสื้อ ชุดสีเขียวแล้วก็ไปนั่งตรงเก้าอี้สีม่วงเนี่ยครับมันก็ ทำให้ออกมาแมทกันได้ดีนะครับเนี่ยครับ ก็จะทำให้รูปภาพมีความน่าสนใจขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาลงตรง ผมนะครับผมที่มีความเข้มขึ้นมา ก็จะใช้สีน้ำเงินสีม่วงเข้าไปช่วยได้ครับพวกผมเนี่ยสีน้ำตาลนะครับ ใช้สีดำสีน้ำเงินสีน้ำตาล ไม่ใช่ว่าผมเห็นผมเป็นสีดำก็จะใช้สีดำเข้าไปเลยเนี่ยไม่ได้นะครับต้องมีสีแทรก บรรยากาศเข้าไปด้วยนะครับ โดยดึงสีบรรยากาศจาก background เนี่ยครับ มันจะมีสีน้ำเงินสีม่วงอยู่ใน background นะครับ ก็สีน้ำตาลก็อยู่ในนั้นนะครับ ก็จะดึงสีจาก background เนี่ยครับ background เข้ามาบวกกับผมนะครับก็จะทำให้รูปภาพดู smooth นะครับดู smooth แล้วก็จะดูไม่แข็งโดยเฉพาะผมเนี่ยครับ ภาพนี้เป็นภาพที่คลุมบรรยากาศนะครับ มันภาพที่เขียนคลุมบรรยากาศนี่ก็เป็นการเขียนที่ไม่ได้ง่ายเลยครับ เป็นอะไรที่ทำยากมากนะครับ เพราะว่ามัน background มันมืดทึบนะครับเขียนยังไงให้มันดูมีอากาศอยู่ในความมืดของ background นะครับ แล้วก็เขียนยังไงให้รูปภาพมีความลึกนะครับ ก็ค่อนข้างจะยากการเขียนสีคลุมบรรยากาศหรือว่าคลุมโทนเนี่ยครับ มันก็ค่อนข้างจะยากในการที่จะ ทำให้รูปภาพออกมามีมิติเพราะฉะนั้นประสบการณ์เท่านั้นครับที่จะทำให้เรา เรียนรู้นะครับเรียนรู้ในการที่จะเขียนภาพออกมาให้ดูลึกแล้วก็มีบรรยากาศในรูปภาพที่ดู เป็นสัมพันธภาพนะครับ มีความเป็นสัมพันธภาพ ตัวคนกับ background นะครับ ให้เข้ากันได้ดีครับนะครับ หลังจากนั้นก็มาใช้พู่กัน ที่มีความนุ่มนะครับเล็กนะครับไปเกลี่ยนะครับเกลี่ยเพราะว่าสีตรงหน้า วางนะครับวางไว้มันหมาดพอดีนะครับเกลี่ยไปด้วยก็ลงไปด้วยครับอันไหนที่ยังไม่ครบนะครับแสงที่ยังไม่ครบก็เพิ่มเข้าไปนะครับเงาที่ยังไม่ครบก็เพิ่มเข้าไป นะครับ สังเกตว่า แสงที่เข้ารูปนี้ก็คือเป็นแสงจากแฟลชนะครับ จากแฟลชของกล้องนะครับที่ถ่ายเข้าไป สมัยก่อน ก็กล้องนะครับกล้องก็ เมื่อประมาณสัก50 ปีที่แล้วภาพนี้ก็น่าจะเป็นภาพที่แต่งสีนะครับ หรือว่าไม่อาจจะไม่แต่งสีแต่ว่าถ่ายออกมามันก็สีได้ประมาณนี้ครับจากกล้องเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็ผมก็จะมาเกลี่ยตรงมือนะครับตรงแขน ที่วางสีไว้ครับ การเขียนของผมก็คือการวางสีไว้ก่อนนะครับวางสีแล้วก็ ปล่อยให้สีหมาดนะครับสีหมาดประมาณสัก30 นาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ใช้พู่กันที่มีความนุ่มเข้าไปเกลี่ยนะครับ การเขียนของผมก็ไม่ได้ว่าเขียนแล้วก็เกลี่ยไปด้วยเขียนไปด้วยเกลี่ยไปด้วยไม่ใช่ก็คือการวางสีพอสีหมาดก็ไปเกลี่ยนะครับ เกลี่ยให้สีมันเข้ากันนะครับ เนี่ยครับ ข้อไม้ข้อมือต่างๆก็ เขียนให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับก็ดูจากมือตัวเองก็ได้ครับการวางไม้วางมือเนี่ยก็ ผมก็ไม่ได้ดูแบบนะก็คือเขียนจากความเข้าใจนะครับที่ว่า ข้อไม้ข้อมือต่างๆบางที เรามองอาจจะมองไม่ออกนะครับสำหรับคนที่เขียนภาพใหม่ๆนะครับสำหรับการเขียนมือ การจัดวางมือต่างๆแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์นี่ก็ไม่จำเป็นต้องไปดูมือจริงๆนะครับก็จะเดาถูกก็จะกะเกณฑ์ออกมาได้นะครับว่าก็จะวางไม้วางมือไปลักษณะยังไงนะครับ หลังจากนั้นผมก็เกลี่ย ทั้งใบหน้าเลยครับเกลี่ยทั้งใบหน้าค่อยๆไล่ลงมานะครับ พยายามเชื่อม ตรงผมเนี่ยครับกับ background นะครับ ก็คืออย่าปล่อยให้สีมันแห้ง สีก็คือเกลี่ยตอน ประมาณสีที่มันกำลังจะหมาดๆอยู่นะครับก็คือการเชื่อมต่อผมให้เชื่อมกับ background ได้ดีนะครับผมเชื่อมกับหน้าได้ดี เนี่ยครับตอนที่มันหมาดเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าเขียนหน้าเสร็จแล้วก็แห้ง แล้วก็ปล่อยมาเขียนผมทีหลังผมจะเขียนทีเดียวเลยครับก็คือรองพื้นนะครับรองพื้นในวันเดียวทีเดียวให้มันเต็มหมดนะครับ เพราะเวลาเกลี่ยมันก็จะได้เข้ากันได้ดีนะครับเพราะว่าสีมันอยู่ในเวลาเดียวกัน เวลาเกลี่ยให้เข้ากันมันก็จะเข้าได้ดีนะครับ ครับ ก็พยายามจะไปเกลี่ย ใช้พู่กันที่มีความเล็กนะครับเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยนะครับก็คือการเกลี่ยก็ค่อยๆจากเกลี่ยจาก น้ำหนักที่เข้มนะครับไล่ไปหาอ่อนนะครับการเกลี่ยสีน้ำมันเนี่ย ก็พยายามที่จะ ใช้นะครับใช้หลักนะครับใช้หลักเรื่อง แสงเรื่องเงาต่างๆนะครับการเขียนภาพสีเนี่ย มันไม่เหมือนขาวดำนะครับก็คือการใช้สีแทนค่านะครับเพราะฉะนั้นการเขียนบริเวณที่เป็นสีเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณแก้มนะครับแก้มก็ควรจะใช้สีที่มีความ เป็นสีชมพูเยอะๆ กว่าส่วนอื่นนะครับ ส่วนตรงคิ้วนะครับ ตรงคิ้วก็พยายามใช้สีเขียวนะครับสีเขียว เข้าไปเคลือบๆนะครับบริเวณที่หัวคิ้วต่างๆนะครับ ก็จะไม่ใช้สีดำไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า มันจะสีมันก็จะแห้งนะครับ มันก็จะดิบนะครับเพราะฉะนั้นการเขียนภาพสีนี่ก็คือใช้สีบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศรอบข้างนะครับของ background หรือว่าบรรยากาศของเสื้อดึงเข้ามาที่แขนนะครับ มันก็จะทำให้รูปภาพดูไม่แห้งนะครับ นี่ครับผมก็ค่อยๆเกลี่ย ก็คือข้อไม้ข้อมือกระดูกต่างๆนะครับ figure ต่างๆก็ดูให้ดีนะครับเวลาเขียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขียนแขนคนออกมาเป็นท่อนอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือเขียนให้ได้มีความเป็นกระดูก เป็นข้อไม้ข้อมือออกมานะครับมันก็จะทำให้รูปภาพมีชีวิต ก็ภาพนี้ก็ไม่ได้ใส่สร้อยมุกนะครับผมก็ใส่เข้าไปให้นะครับก็จะได้ดูแบบ ดูมีอะไรฟุ้งฟิ้งขึ้นมานะครับ ดูไม่โล่งจนเกินไปแล้วก็จะทำให้รูปภาพ ดูดีขึ้นมาได้เยอะเลยครับสำหรับ สร้อยมุกนะครับกับตุ้มหูมุกเนี่ยครับ นะครับผมก็จะไปไล่ไฮไลท์ตรงเส้นผมก็จะใช้สีม่วงเนี่ยครับ ไปเป็นไฮไลท์นะครับที่ผมนะครับ ก็ ผมที่ต้นฉบับมันก็จะออกสีออกอมม่วงๆนะครับ แต่เวลาเป็นภาพเขียนมานี่ก็จะใช้สีที่มันมีความเข้มขึ้นมากว่านั้น ก็คือไม่ได้ไปตามรูปถ่ายก็คือตามความเป็นจริงนะครับสีเป็นจริงของธรรมชาติเนี่ยครับ พอมาเป็นภาพเขียนแล้วก็ใช้สีที่มีความเป็นธรรมชาติ หลังจากนั้นก็มาค่อยๆเกลี่ยที่เป็นชุดเนี่ยครับเกลี่ยให้มีความเขียนยังไงก็ได้ให้ เสื้อมีความบางนะครับเขียนสื่อออกมาให้ได้ว่าเสื้อเนี่ยตัวเนี้ย มีความบางนะครับบางแล้วก็ค่อนข้างจะใส่สบายนะครับ หลังจากนั้นก็มาแตะ ไฮไลท์นะครับแตะแสงตรงสร้อยมุก ให้มีความ มีประกายขึ้นมานะครับ สีของมุกนี่ก็จะมีอมเขียวๆนะครับตามบรรยากาศ มุกนี่ก็คือสีก็จะขึ้นอยู่กับบรรยากาศรอบข้างนะครับสีก็จะออกมาแนวตาม ออก สีเขียวๆสะท้อนสะท้อนตรงมุกเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาก็จะโทนสีเนี่ยครับ ก็ใช้สีนี่แหละครับเป็นไฮไลท์ที่ก็แตะขึ้นมา ตามเสื้อนะครับสีก็จะออกเขียวๆตรงเป็นแสงไฮไลท์ของนาฬิกาเนี่ยครับ หลังจากนั้นก็มาแตะแสงตรงเก้าอี้อีกทีหนึ่งนะครับแตะแสงเพื่อว่าให้เก้าอี้มีดูมีความ มันนะครับเงานะครับมีความเงามันนะครับตรงเก้าอี้ หลังจากนั้นก็มา เก็บนะครับเก็บที่ดวงตาก็คือ ส่วนที่เป็นตาขาวนะครับเขียนยังไงก็ได้ให้ตาดูมีความ กรอกกลิ้งได้ครับให้ตาดูมีความใสมีความเป็นประกายนะครับ ก็ดูภาพนี้จากต้นฉบับก็เขาผู้หญิงคนนี้เป็นคนค่อนข้างตาโตแล้วก็ดวงตามีประกายนะครับ มีประกายเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนต้องสื่อออกให้ได้ว่าการยิ้มต่างๆก็ ยิ้มปากค่อนข้างจะเปิดเผยนะครับยิ้มเต็มที่ครับเนี่ยครับคนยิ้มเต็มที่ก็คือคนที่แบบ เปิดเผยนะครับก็คือการยิ้มสังเกตได้จากรอยยิ้มนี่แหละครับเวลาสื่อเป็นภาพออกมาก็คือสื่อให้เป็นคนที่ยิ้มแบบเปิดเผยครับนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้สีเขียวนะครับ เขียววิริเดียนนะครับผสมสีขาวนะครับ จะไปแตะตรงไฮไลท์ตรงดวงตานะครับ จะไปแตะไฮไลท์ตรงดวงตาก็ผสมเนี่ยครับเขียวอ่อนๆนะครับผสมกับขาวนะครับ เนี่ยครับก็จะไปแตะ เพราะลำพังถ้าใช้สีขาวอย่างเดียวแตะขึ้นมาผมว่ามันแห้งนะครับสีมันแห้งมันดูดิบเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นการแตะไฮไลท์ผมก็จะผสมสีเขียวๆเนี่ยครับตามบรรยากาศ รอบข้างนะครับก็จะใช้สีเขียวๆนะครับผสมออกมา เนี่ยการแตะไฮไลท์ก็แตะตามแสงที่พุ่งเข้าไปนะครับ ก็แสงก็จะอยู่บริเวณข้างขวาของจมูกเนี่ยครับแสงก็จะตรงนั้นนะครับพอดี การแตะไฮไลท์ก็ตามแสงของจมูกที่แตะเข้าไปเนี่ยครับ ก็จะทำให้รูปภาพมองตรงมาหาที่เรานะครับ สังเกตว่า ยังไงนะครับยังไงคือตาที่มองตรงก็คือ เขียนยังไงให้ตาที่มองตรงนะครับตามองตรงก็คือเวลาเราเดินไป ไม่ว่าจะไปทางซ้ายนะครับรูปภาพก็จะมองตามเรานะครับเราเดินไปทางขวารูปภาพก็จะมองตามเรานะครับ ก็คือเราไปไหนหมายถึงว่าภาพเขียนเนี่ยมองตามเราไปหมดนะครับ หมายถึงว่าดวงตาที่มองเขม็งนะครับมองเขม็งแล้วก็ตรงมาที่เรานะครับ ก็ ภาพนี้ก็ ค่อนข้างจะยิ้ม พี่ผู้หญิงคนนี้ป้าคนนี้ก็คือยิ้มด้วยความ สุขนะครับสื่อออกมาให้เห็นถึงความสุขของรอยยิ้มนะครับ การเซ็นชื่อหมายถึงว่าการ ซองจดหมายที่ติดสแตมป์นะครับ ก็หมายถึงว่ารูปภาพเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้รูปภาพเขียนออกมาที่มีความ การยิ้มนะครับการยิ้มเต็มที่นะครับยิ้มด้วยความสุขนะครับ เวลาผมเห็นภาพที่ผมเขียนยิ้มออกมามีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับเนี่ยครับ ก็จะได้รูปภาพที่ ภาพนี้ค่อนข้างจะ ไม่เนียบมากนะครับแต่ก็ได้อารมณ์ความรู้สึกความ ค่อนข้างจะพอถอยออกไกลๆก็จะรูปภาพก็จะเนียบขึ้นมาทันทีเลยครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมก็ช่วยกดติดตามนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ